ก็สวัสดีนะครับไปยังผู้ติดตามนะครับช่อง Channel Duballclub ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีไปยังผู้ติดตามนะครับแฟนเพจ Duballclub ด้วยนะครับสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะมาแนะนำฟุตบอลที่น่าสนใจ ห้า คู่เช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าจะมีคู่ไหนที่น่าเล่นน่าฟังน่าชมกันบ้างนะครับ สำหรับฟุตบอลที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่ สี่ ลีกนะครับผมลีกแรกก็คือลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแล้วก็ลีกที่ สอง คือแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแล้วก็ลีกที่ สาม คือฮอลแลนด์พรีเมียร์และลีกที่สี่นะครับก็คือตุรกีซุปเปอร์ลีก ก่อนที่จะไปรับฟังกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ แอทโบทีมแปดแปด นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ทางเราขึ้นให้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะครับในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นศึกการแข่งขันระหว่างคู่มึนเซ่นกลัดบัตนะครับเจอกับทางด้านดอร์ทมุนด์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสามตรง ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามบรูเซียพาร์คนะครับ การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์หกต่อศูนย์แบบกินขาดส่วนอันดับตารางคะแนนณเวลานี้ของทั้งสองทีมนะครับทางด้านมึนเซ่นกลัดบัตนะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่เก้าลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่นัดชนะไปห้าเสมอสี่แพ้ห้าได้มายี่สิบสี่เสียยี่สิบสองแต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่สิบเก้า ส่วนทางด้านบูรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่หกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสี่นัดนะครับชนะไปแปดเสมอหนึ่งแพ้ห้าได้มายี่สิบสามแล้วก็เสียสิบเจ็ดแต้มรวมตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ยี่สิบห้า สำหรับผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านมึนเซนกัดบัตนะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับทางด้านโบคุมไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็เพิ่งบุกไปแพ้กับโวบกนะครับไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านดานิเอลฟาเก้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านฮันเนสโวลนะครับกับฟอเรียนนอยเฮาส์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บและในขณะที่ทางด้านโทนี่ยานเก้กับโทเบียสชิเพแล้วก็โคอิตาคุระแล้วก็ยานชอมเมอร์นะครับยังต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง โดยจะวางยานโอนชอฟสกี้นะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะใช้โจเชฟสคาลีกับมาวินฟริดิกแล้วก็นิโก้เอลวิดีและรามี่เบนเชบายีแล้วก็จะให้อารัสซานเปย่ากับคูอาริโอโคเน่แล้วก็ยูเลียนไวเกิลและคริสตอฟเคเมอร์แล้วคนสุดท้ายคือโยนาธฮอปมันนะครับลงทำหน้าที่คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้มากุสตูรามนะครับลงทำหน้าที่เป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับของทางด้านเอดินเทชิกนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านโทมัสมูนิเย่กับมามุดดาฮุสแล้วก็มาโกรอยและมาเตอูโมเลแล้วก็ยังมีเจมี่ไบโนกิเทนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงเซบาสเตียนฮานเมอร์นะครับที่มีอาการป่วยส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยจะวางเกลกอร์โคเบลนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะมีนิกลาสชูเล่กับมัตฮุมเมลแล้วก็นิโก้ชลอตเตอร์แบกและลาฟาเอลเกลโลลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านโจวานนี่เลน่ากับชาลีออสซานและจูดเบลลิงแฮมและคาริมอเดยามีคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะส่งยูเลียนบัตนะครับยืนเป็นหน้าต่ำและตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นยูชูฟามูโกโก้นะครับลงทำหน้าที่ล่าตะข่าย ก่อนมาเจอกันในวันนี้นะครับอาการของทั้งสองทีมนะครับก็ดูไม่แน่นอนสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างมุนเซนกัดบัตผลงานนัดที่ผ่านมาก็ชนะไปหนึ่งแพ้สี่นะครับแต่ถ้าดูเฉพาะเกมในบ้านนะครับห้านัดหลังสุดก็ชนะไปสามแล้วก็แพ้สองส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างดอร์ทมุนด์ผลงานห้านัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งแต่ถ้าหากดูเฉพาะเกมนอกบ้านนะครับห้าเกมหลังสุดก็ชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเป็นงานยากนะครับที่จะเอาชนะกันได้และผลงานการแข่งขันนะครับก็น่าจะออกได้หมดพอๆกันทุกหน้าเมื่อเป็นแบบนี้นะครับผมขอเลือกส่วนรองทางด้านมึนเส้นกัดบัตนะครับในฐานะเจ้าบ้านไว้ก่อนดีที่สุดสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับต่อที่ครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงรองทางด้านมึนเส้นกัดบัตนะครับชนะสามต่อสอง งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันคู่ที่สองนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่เบอร์มิงแฮมเจอกับทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสามตรง ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเซนต์แอนดรูนะครับ ทางด้านการเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับที่ชนะเอาไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านอันดับตารางคะแนนในลีกนะเวลานี้นะครับทางด้านเบอร์มิงแฮมก็ตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่สิบนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบนัดชนะไปเจ็ดเสมอเจ็ดแพ้หกนะครับได้มายี่สิบสองเสียสิบแปดแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบเก้านัดชนะไปหกเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับได้มายี่สิบสี่แล้วก็เสียยี่สิบสองแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่ ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านเบอร์มิงแฮมก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านสวอนซีซิตี้ไปด้วยสกอร์สองต่อสองส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับทางด้านคาร์ดิฟซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านจอห์นยูสเตฟก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านปาแชมมีชวับปวาแคตากับมาร์คโรเบิร์ตแล้วก็นิโกกอร์ดอนแล้วก็ฮาร์รี่ดีนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงจูนิโยบาคูน่านะครับที่ติดโทษแบน ส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยจะวางนีนเอเทอร์ลิสนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะให้มักซินโครินกับดิออนแซนเดอร์สันและออสตันทัตตี้ลงทำหน้าที่แล้วก็จะให้จอร์แดนเกรแฮมกับกุสเตบิยาลิกนะครับแล้วก็ฮันนิบาลเมดปีและทาฮิชองแล้วคนสุดท้ายคือเอ็นมานูเอลรองเจโรนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้สกอตโฮเกนกับทอยดินี่นะครับลงทำหน้าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านโทนี่โมเบลนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านลินเดลกูสกับอาจินโบลาอาเลเซ่แล้วก็รอสจวตแล้วก็ไนออนฮักกินและแดเนลบาลาดนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงลุคโอเนลนะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยจะวางแอนโทนีแพตเตอร์สันนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะให้เทนฮูมกับเบลลี่ไลแล้วก็แดนนี่แบทและเดนิสเชอร์คินลงทำหน้าที่แล้วก็จะให้เอลเลียตเอมเบอร์ตันกับคอรีอีแวนแล้วก็แดนินและแจ็คคลาร์คอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะใช้อามัดทานโอเล่กับเอลริซิมนะครับลงทำหน้าที่เป็นสองคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับผลงานในเกมลีกห้านัดที่ผ่านมานะครับก็ชนะไปสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับส่วนทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับผลงานห้านัดในลีกนะครับที่ผ่านมาก็ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับที่มีความเหลื่อมล้ำและก็น่าสนใจมากกว่าและก็น่านะครับจะมีโอกาสคว้าชัยชนะได้นะครับประกอบกับราคานะครับที่เปิดมาไม่แพงนะครับทางด้านเบอร์มิงแฮมจึงเป็นตัวเลือกนะครับที่น่าลงทุนมั่นใจนะครับถ้าเอาชนะไม่ได้นะครับก็คงพลาดแค่เสมอเท่านั้นสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับต่อที่ปปสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงอยู่ต่อทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับชนะสองต่อหนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อกันคู่ที่สามนะครับในลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่สปาร์ตาร็อตเตอร์ดัมนะครับเจอกับทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสองตรง ส่วนสนามที่จะใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามสปาร์ตาสตาดิโอน การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านสปาร์ตาไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ ส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมนะครับทางด้านสปาร์ตาร็อตเตอร์ดัมนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่หกลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนัดนะครับชนะไปเจ็ดเสมอสองแพ้สี่ได้มายี่สิบสี่นะครับแล้วก็เสียสิบห้าแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสาม ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สี่ของลีกนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนัดนะครับชนะไปแปดนะครับเสมอสองแพ้สามได้มายี่สิบสามเสียแปดแต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบหกแต้ม ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านสปาร์ตาร็อตเตอร์ดัมนะครับก็เพิ่งบุกไปเอาชนะวิเทไปด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้าน Go Ahead Eagles นะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านเมาริสไตนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านยูเนสนามลี่กับวีโตฟานคุยแล้วก็ทิมคอเรมันและโจนาธานเดกุสมันนะครับที่มีอาการบาดเจ็บส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นนิกโอลิสลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นชูลันดี้แชมโบกับบาร์ดเฟลิงแล้วก็เอดินออสซาและไมเคิลปิโตลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านอาโนเวิร์ชูเอเลนกับโจชัวคิโตลาโนนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางส่วนทางด้านแนวรุกนะครับก็จะเป็นเจสันโลกิโลกับสเวนไมนันและโคกิชัยโตะและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นโทเบียสเราลิเซน ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านรอแยนนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมิดครัมชาดีเล็กนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นลัสอุนเนตัสนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นโจชัวเบนเนตกับมิดฮินเกอร์แล้วก็โรบินพอตเพอร์และกิลสมอนลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านแดนกลางนะครับก็จะมีรามิชเชลูกิกับมิเชลบัตส่วนทางด้านแนวรุกนะครับก็จะเป็นวาลัสเชนี่กับเชมสไตและเวอร์กิลมิสซิยานลงทำหน้าที่ส่วนตำแหน่งหน้าเป้าก็จะเป็นลิกกี้ฟานโวสวิงเคลลงทำหน้าที่คอยหาจังหวะจบสกอร์ ทางด้านสปาร์ตาร็อกเตอร์ดัมนะครับผลงานทางนัดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับก็ชนะไปสี่แพ้หนึ่งนะครับถือว่านิ่งมากๆยิ่งไปกว่านั้นนะครับถ้านับเฉพาะเกมในรังเหย้านะครับห้านัดหลังสุดนะครับก็สามารถเอาชนะมาห้านัดรวดนะครับวันนี้นะครับต้องมาเจอกับทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ที่มีผลงานดีพอๆกันนะครับห้านัดหลังสุดนะครับก็ชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้ก็มักจะมีปัญหายามเล่นนอกบ้านนะครับที่ผ่านมานะครับก็มักทำแต้มหล่นนะครับห้าเกมหลังสุดก็ชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับดูแล้วนะครับโอกาสที่จะมาบุกคว้าชัยในช่วงที่ทางด้านสปาร์ตาร็อกเตอร์ดัมนะครับที่ฟอร์มกำลังพีคแบบนี้นะครับคงยากเต็มที่นะครับคงทำได้แค่เสมอกันเท่านั้นสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้าน เอฟ ซี ทเวนเต้นะครับต่อที่ปปสำหรับคู่นี้นะครับลองทางด้านสปาร์ตาร็อกเตอร์ดัมนะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง เราไปต่อกันคู่ที่สี่ในลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่อารัญญาสปอร์ตเจอกับทางด้านอาดาน่านะครับสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเคอร์บิยิกโฮดิ้ง การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับที่ชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมนะครับทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สิบลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสามนะครับชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ห้าได้มาสิบเก้าเสียยี่สิบสี่นะครับแต้มรวมตอนนี้อยู่ที่สิบหกส่วนทางด้านอาดาน่านะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สี่นะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสองเกมชนะไปหกเสมอห้าแพ้หนึ่งได้มายี่สิบสี่เสียสิบสี่แต้มรวมตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสาม ผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านซาคายาสปอร์นะครับไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์ ส่วนทางด้านอาดาน่านะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านนาชิลีเบเลดีเยสปอร์นะครับไปด้วยสกอร์สี่ต่อสาม สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านฟรานเชสโกฟาริโอลีก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านยูนุสบาฮาดินะครับกับเมิร์ทรัสที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงเฟอร์คานบรายีนะครับที่ติดโทษแบนส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง โดยจะวางรูนารูนาชอนนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเปโดเปเรล่ากับคาดิมราชุนกับยูเลบันโควิดและฟาทีอักซอยส่วนทางด้านเลรอยเฟอร์นะครับคอยประสานงานนะครับอยู่ในแดนกลางแล้วในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะมีเอเฟคานคาราก้ากับดานิเอลแคนเดสแล้วก็เอลิชาดุมเบียและโอกุสไอดินแล้วก็จะให้โคก้านะครับลงทำหน้าที่ยืนหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนนะครับของทางด้านวินเซนโซมอนสเตล่านะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเฮนรี่ออนเยคูลูนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวส่วนการจัดทัพนะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นเออร์ทรัคออสเบอร์ลงทำหน้าที่เฝ้าเสานะครับและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นโยนาสเวนสันกับชาเมตอาเคดินแล้วก็ยาโรสลาฟลาคิสกี้และเควินโรลิเกลลงทำหน้าที่แล้วก็จะให้ปาป้าเอนเดเย่กับเบนจามินสแตมบูรีนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นบาบาจิเดเดวิดกับยูเนสเบลฮันดากับบิดอัชชอมบาลองกาแล้วก็จะใช้เอมเล่อักบาบานะครับลงทำหน้าที่ยืนหน้าเป้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย ทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางนะครับวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอาดาน่านะครับทีมอันดับที่ สี่ แม้ว่าเกมนี้นะครับเล่นในบ้านของทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับก็ถือว่าได้เปรียบกว่านะครับและมองว่ามุมชนะเยอะกว่าด้วยและผลงานเกมในบ้านของทางด้านอารัญญาสปอร์นะครับก็แข็งแกร่งแบบสุดๆนั่นคือนะครับห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับก็ไม่แพ้เลยนะครับโดยชนะไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งในขณะที่อาดาน่านะครับเกมเยือนช่วงหลังๆก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรห้านัดหลังสุดนะครับก็ไม่แพ้เลยนะครับโดยเป็นการชนะสองเสมอสามเปรียบเทียบกันแล้วนะครับดูมีความสูสีแต่ด้วยขุมกำลังของทีมเยือนนะครับที่พร้อมมากกว่าทางด้านเจ้าบ้านโอกาสที่จะบุกเอาชนะนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงเช่นกันสำหรับราคานะครับที่เปิดมาให้ทั้งคู่นะครับก็เป็นราคาเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงอยู่ทางด้านอาดาน่าชนะสองต่อหนึ่ง แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะครับในลีกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคู่อันคารากูคูเจอกับทางด้านแทบซอนสปอร์สำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันก็คือสนามเออร์ยามานสเตเดียม การเจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านแทบซอนสปอร์นะครับที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่งนะครับส่วนอันดับตารางคะแนนในลีกณเวลานี้ของทั้งสองทีมนะครับทางด้านอันคารากูคูนะครับก็ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสองเกมนะครับชนะไปสามเสมอสามแพ้หกได้มาสิบห้าเสียยี่สิบนะครับแต้มรวมตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสองแต้ม ส่วนทางด้านแทบซอนสปอร์นะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่สิบสองเกมชนะไปหกเสมอสี่แพ้สองได้มาสิบแปดเสียสิบห้าแต้มรวมตอนนี้นะครับอยู่ที่ยี่สิบสอง ส่วนผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับทางด้านอันคารากูคูนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะทางด้านอาร์เมสปอร์ไปด้วยสกอร์หกต่อสองส่วนทางด้านแทบซอนสปอร์นะครับก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับทางด้านคอนยาสปอร์นะครับไปด้วยสกอร์สองต่อสอง สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับทางด้านโอเมอร์เออร์โดแกนนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านมารอนชาเวียกับเอเลนเดดิยอกแล้วก็ชิกเกอร์อิมดัตและโกคานอัตคานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนแผนการเล่นในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางมาฮาดีฮันกูกอดูนะครับลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเกวินมานกุยกับนิกฮาร์ดมูยาชิกแล้วก็อูลอสลาดาโควิดและยาชินกูเลเลอร์ลงทำหน้าที่แล้วก็จะใช้เทรันอันตันยาลีนะครับกับโทกาซิกเกอร์ซีนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นกิออกี้เบลิเชกับเปลินโยและเคเซ่โรลิเกลและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นอาลีเชเวคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนของทางด้านอับดุลลาอับเจอร์นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเอดินวิสกากับโดลูคานโตคอสและเชอร์คานอาชานนะครับที่มีอาการบาดเจ็บรวมถึงมามุดฮัชชันกับอนาตาซิออสบาคาเชตัสที่ติดทดแบนส่วนการจัดทัพก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะวางอูกุชานชาคีลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นเจมส์ราเซนกับมาร์คบาตาแล้วก็วิกตอร์อูโกและอิเลนเอลมาลีแล้วก็จะให้มาลิกฮัมชิกกับชองฟิลิปกาบามิงคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกก็จะเป็นเอนิสบาดีกับยูชุบยาชจึแล้วก็มักซิมิเลโนโกเมสและตำแหน่งหน้าเป้านะครับก็จะเป็นอูมุตโบช็อก ทางด้านอันคารากูคูนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของทางด้านแท็บซอนสปอร์นะครับทีมอันดับเจ็ดนะครับที่ชื่อชั้นแล้วก็อันดับนะครับแน่นอนว่าแท็บชอนนะครับที่เหนือกว่าแน่ๆต่อให้มาเยือนก็ตามนะครับและสถิติฟอร์มในลีกของทางด้านแท็บชอนสปอร์นะครับก็แข็งแกร่งด้วยนะครับและหกเกมหลังสุดก็ไม่มีแพ้นะครับชนะมาสามแล้วก็เสมอสามนอกจากนี้นะครับการเจอกันสองนัดหลังสุดนะครับก็เป็นทางด้านแท็บชอนสปอร์นะครับก็สามารถเอาชนะรวดมองแล้ววันนี้นะครับอยู่เชียร์ทางด้านแท็บชอนสปอร์นะครับดีกว่าน่าจะมีบุกเอาชนะได้อีกครั้งสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการนะครับก็เป็นทางด้านแท็บชอนสปอร์นะครับที่ต่อด้วยปปสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงอยู่ต่อทางด้านแท็บชอนสปอร์ชนะสองต่อหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่มานำเสนอในวันนี้นะครับเดี๋ยวทางผมนะครับไปสรุปนะครับว่าผมให้คู่ไหนกันไปบ้างนะครับผม สำหรับคู่ที่หนึ่งนะครับก็ผมให้ลองทางด้านมึนเส้นการบัตนะครับชนะสามต่อสองส่วนคู่ที่สองนะครับอยู่ต่อทางด้านเบอร์มิงแฮมนะครับชนะสองต่อหนึ่งแล้วก็คู่ที่สามนะครับอยู่รองทางด้านสปาร์ตาร็อกเตอร์ดัมนะครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็คู่ที่สี่นะครับวางทางด้านอาดาน่าชนะสองต่อหนึ่งแล้วก็คู่สุดท้ายคู่ที่ห้านะครับอยู่ต่อทางด้านแท็บชอนสปอร์นะครับชนะสองต่อหนึ่ง ส่วนใครท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นแตกต่างจากผมไปนะครับก็สามารถมาแชร์นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Duballclub ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงาน Duballclub ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม